แพนจะทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมนะคะ ไปกดหัวใจนะคะ เขียนคอมเมนต์แล้วก็ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่าครูนะ คุณน่ะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีในวงสังคมของคุณน่ะ แต่มันเป็นอะไรที่เหงาเหลือเกิน เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าเขาคนนั้นน่ะที่คุณดิวอยู่อ่ะ คนในใจของคุณน่ะ ละทิ้งคุณ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้มีเวลาให้ อยู่แต่ในที่ของตัวเอง เก็บตัวแบบนั้น จะคิดจะทำอะไรก็ไม่พูด แล้วคุณก็มองว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันอยู่ในช่วงของการได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แต่การเรียนรู้เนี้ย มันเป็นอะไรที่โคตรช้าเลย คือเขาไม่ทำงานในความสัมพันธ์ เขามีความขี้เกียจ แต่โชคชะตานำพาให้คุณและเขามาเจอกัน แล้วทำไมถึงเป็นเยี่ยงนี้ มันน่าจะเป็นในลักษณะคนเก่าในอดีตชาติมาเจอกัน มันน่าที่จะมีอะไรที่รวดเร็วกว่านั้น สิ่งที่ได้นั่นก็คือ การที่เขาตั้งกำแพงใส่ การที่เขาเว้นระยะใส่ เขาเป็นอะไร นะคะ คุณจึงมีความรู้สึกว่าเบื่อแล้วกับความสัมพันธ์แบบนี้ มันไม่มีอะไรดี ฉันไปดีกว่า ฉันอาจจะพบเจอสิ่งที่ดีๆ ในชีวิตเกิดขึ้นก็ได้ เพราะอย่างน้อยๆ มันก็มีการที่ หันมาโฟกัสในเรื่องของตัวเอง ใส่ใจรูปร่างหน้าตา การงาน การดีลกับลูกค้า หรือแม้กระทั่งในเรื่องกิจการของคุณ มันน่าจะดีกว่านะ เขาเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง เขาก็แค่เป็นคนที่มีอีโก้เยอะในระดับตัวพ่อก็เท่านั้นเอง ที่ผ่านมาตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ ง่ายๆ ไม่ใหญ่นะวิ เอาไม่ใช่ แต่พอหลังๆเริ่มมีตำแหน่งนะ เขาก็เลยเรื่องเยอะแล้วก็เรื่องมากนะ จึงทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนจะดีนะ แต่ก็ไม่ดีสักที เพราะด้วยตัวเขาเองนั่นแหละ เขาคาดหวังว่าอนาคตของเขามันจะต้องไปไกลกว่านี้ ไปไกลถึงต่างแดนก็ได้นะ สิ่งที่เขาคาดการไว้ คุณเลยมองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันอาจจะเป็นเส้นขนาน มันไม่มีวันที่จะมาบรรจบกันได้หรอก เพราะคุณทำงานอยู่คนเดียวแล้วเขาก็ไม่ทำอ่ะ แรกๆเขาก็เข้าใส่นะแบบแสดงออกเยอะเข้ามาจีบนั่นแหละ แต่พอคุณติดกับเขาละทีนี้ปล่อยวางจ้า ไม่ได้สนใจ เขาเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม ไม่เปลี่ยนหรอก จริงๆอ่ะ เขาก็ยังชอบคุณอยู่แบบนั้นน่ะ แต่ด้วยอะไรหลายอย่างทำให้เขาอ่ะ ทำตัวไม่น่ารักใส่คุณ แต่ยังไงเดี๋ยวเขาจะกลับมาดีขึ้นกว่าเดิมนะ